ง่ายๆนะครับ ผ่านมา7วันนะครับผม รากเมล็ดมะค่าโมงก็จะงอกครับ อย่างอวบอย่างใหญ่นะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมานำเสนอวิธีเพาะเมล็ดมะค่าโมงนะครับ เพาะง่ายๆโดยหมักกับขุยมะพร้าวเพียงแค่7วันก็งอกนะครับ ชมวิธีเลยครับ เราจะนำเมล็ดมะค่าโมงนะครับ ไปแช่น้ำไว้2วันถึง3วันนะครับ เม็ดมะค่าโมง ครับ แล้วทีนี้หลังจากที่เราแช่น้ำ2-3วันแล้วนะครับ เราจะนำไปหมักกับขุยมะพร้าวนะครับ ขุยมะพร้าวรดน้ำชุ่มๆนะครับ รดให้ชุ่ม ครับผม แล้วก็นำถุงพลาสติกนะครับ ถุงพลาสติกคลุมไว้นะครับ คลุมไว้ตามลักษณะในรูปเลยนะครับผม หมักไว้เป็นเวลา7วันนะครับ 7วัน เราก็มาดูนะครับ วันที่7นะครับ ง่ายๆนะครับ ผ่านมา7วันนะครับผม รากเมล็ดมะค่าโมงก็จะงอกครับ อย่างอวบอย่างใหญ่นะครับ หลังจากเมล็ดเล็กๆนะครับ ที่เราเอาไปแช่น้ำ เขาได้กินน้ำแล้วเขาก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ ครับผม โดยผมก็เอาเพาะผสมกับเมล็ดยางนาเลยนะครับ ทำวิธีกันเดียวกันเลยนะครับ เมล็ดยางนาและเมล็ดมะค่าโมง ครับผม เปลือกที่แข็งๆก็จะ หลุดออกเองนะครับ หลังจากที่เราแช่น้ำนะครับ ครับผม นี่นะครับ หลักการง่ายๆ วิธีเพาะเมล็ด ไม้ป่าหรือเมล็ดพันธุ์พืชต่างๆนะครับ ขุยมะพร้าวชุ่มน้ำแล้วก็หมัก ทิ้งไว้7วันนะครับ ถุงพลาสติกคลุมไว้นะครับ ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู ที่ผมทำไว้นะครับ ผ่านมา7วันนะครับ งอกเยอะมากนะครับ ผม รากใหญ่อวบมากเลยนะครับ ลักษณะจะเหมือนเมล็ดมะขามนะครับ แบบว่า จะดันเมล็ดขึ้นบนอากาศนะครับ แบบว่าตั้งเหมือนเมล็ด มะขามนะครับ แล้วก็จะ โผล่ยอดออกมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเมล็ดยางนานะครับ ที่ผม เพาะผสมกันนะครับ โดยผมเพาะเมล็ดยางนาก่อนนะครับ แต่ผมก็เพาะใส่ถุงดำเรียบร้อยแล้วนะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ วิธีเพาะเมล็ดไม้ป่านะครับ เดี๋ยวคือ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เรามาดู ต้นกล้าไม้ที่ผมเตรียมรอปลูกนะครับผม หน้าฝนนี้นะครับ นานาชนิด ตรงจุดนี้ก็จะเป็น ยางนานะครับยางนาเพิ่งย้ายลงถุงดำได้ประมาณ3วันถึง4วันนะครับ ครับ เริ่มขึ้นไม้เห็นนะครับ ยางนา ผมไปเก็บมาจากต้นนะครับกลางทุ่งนานะครับยางนา อย่างสวยเลยนะครับ ลองไปทำดูนะครับวิธีเพาะ ไม้ ป่าทุกชนิดนะครับ ง่ายๆ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ติดตามคลิปใหม่ๆดีๆมีประโยชน์ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ